สวัสดีครับจากร้านที-โฟนฟิกเซอร์วิสกาญจนบุรีนะครับวันนี้เราเปลี่ยนจอ OPPO A74 4G นะครับตัวนี้เป็นตัว 4G นะครับ อันดับแรกก็ต้องถอดตัวฝาหลังก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครมีไดก็ใช้ไดนะครับใครไม่มีไดก็ใครมีน้ำยาลอกกาวก็ใช้ลอกกาวนะครับ หาอะไรบางๆสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็หาพลาสติกบางๆนะครับ สอดไปพอสอดเข้านี้เราก็รูดได้เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับออกแล้วนะครับ งั้นถอดน็อตออกก่อนนะครับ โอเคครับ ถอดแค่นี้นะครับเราก็เอาถาดซิมออกนะครับ ครับเรียบร้อยครับ เหมือนเดิมนะครับหาอะไรบางๆนะครับ ซอสตรงนี้นะครับ ออกนิดนึงนะครับเราก็ใช้ปิ๊กก็ได้นะครับหรือว่าใช้เล็บเราก็ได้นะครับ โอเคเอาแล้วนะครับ ติดอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ไม่ต้องเอาออกนะครับ โอเคเรียบร้อยครับออกแล้วนะครับ ตัวรุ่นนี้แพรจออยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ นี้เราก็หาบางๆนะครับ และขอบมันนะฮะ โอเครุ่นนี้จอมันจะหลุดมาแล้วนะครับถ้าเกิดจอหลุดมาอย่างนี้เราก็ ลอง งัดขึ้นมาได้เลยนะครับ หลุดมาอย่างนี้เราก็งัดได้เลยนะครับ ก็จะออกเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะฮะมันจะมีพลาสติกสีดำล็อกตัวแพรจออยู่นะครับ จะมีพลาสติกสีดำนี่นะครับ ล็อกตัวแพรจอนะครับ เราต้องออกก่อนนะครับไม่งั้นแพรไม่ออกนะครับ โอเค ครับ เรียบร้อยครับออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกาวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองจอกันนะครับ ครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กาวกันนะครับ ก่อนเราจะติดจอนะครับ เราต้องลองจอก่อนนะครับ นี่ผมได้ลองจอเรียบร้อยแล้วนะครับ จอใช้ได้นะครับ ลองจอก่อนที่จะติดกาวนะครับ ว่าจอใช้ได้หรือเปล่านะครับ ใส่กาวก็ไม่ต้องเยอะนะครับ บางๆนะครับ แต่อย่าให้บางมากนะครับ โอเคครับ เราก็ใส่แพรลงไปก่อนนะครับ ใส่เสร็จนะฮะ เราก็ใส่ข้างล่างนะครับ ให้พอดีนะครับ กดข้างล่างให้พอดีนะครับ แล้วกดข้างบนนะครับ ใช้มือลูดนะครับ แล้วก็สัมผัสดูนะครับ ว่ามันเข้ามุมดีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ฟั่มไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็ด แล้วเราก็ใช้น้ำยาเช็ดคราบกาวนะครับ น้ำยาที่เราใช้ลอกจอก็ได้ครับ ลอกกาวครับ เช็ดคราบกาวให้สะอาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เข้ามุมดีแล้วนะครับ หลังจากเข้ามุมเสร็จนะครับเราก็ใส่แพรนะครับ แพรจอนะครับ ใส่แพรจอเสร็จนะครับ เราก็ ดูใส่แบตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ฝาครอบหลังได้เลยนะครับ ตัวเคสกลางนะครับ โอเคนะครับใส่เสร็จนะครับ เราก็ลองดูว่าปุ่มสามารถกดได้หรือเปล่านะครับปุ่มเปิดปิดสวิตช์ สวิตช์ ตัวนี้สวิตช์ กดไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวเราดูใหม่ฮะ เนี่ยเราต้อง test พวกสวิตช์พวกอะไรให้ดีด้วยนะครับ ว่าตัวสวิตช์มันกดได้หรือเปล่านะครับ มาดูก่อนนะครับอันนี้สวิตช์เร่งเสียงกดไม่ได้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น็อตได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่เราก็ใส่น็อต ให้ครบทุกตัวนะครับที่เราถอดมานะครับ อันนี้น็อตทุกตัวความยาวเท่ากันนะครับใส่ได้เลยนะครับ แต่บางรุ่นนะครับน็อตจะยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับเราสังเกตตอนถอดนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ใส่กาวนะครับ ฝาหลังหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ บางๆนะครับ เอาไว้นะครับ ใส่ฝาหลังได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็เอานิ้วรูดนะครับ ให้มัน เข้าร่องนะครับ มันจะเป็นร่องอยู่นิดหนึ่งนะครับ ใช้ผ้าก็ได้ครับ บางทีมีคราบกาวเกินมา เราก็ใช้ผ้าเช็ดได้เลยนะครับ เพื่องานที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ พยายามดูหน้าจออีกรอบนะครับ ว่ามันขยับหรือเปล่านะครับ โอเคไม่ขยับนะครับ ขึ้น Oppo แล้วนะครับ โอเคครับ สัมผัสได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราต้องใช้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องใช้เทปพันหน้าจอนะครับ รอให้กาวแห้งสัก2ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเทปพันหน้าจอใช้ยางนะก็ได้นะครับ มัดสัก 4-5 เส้นนะครับ รอให้กาวแห้ง2ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจอ OPPO A74 4G นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ